สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ วันนี้มาตลาดสายนะคะ เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วค่ะ หลายๆคนทักว่าทำไมตลาดที่นี่ผักที่นี่ถูกนะคะ จริงๆแล้วเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ราคาที่ปกติ จริงๆแล้วตลาดเนี่ยเขาจะเริ่มขายตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มา กันตั้งแต่ตอนกลางกลางดึกแล้วค่ะ แล้วพอเช้าขึ้นมาตลาดเขาจะต้องวายค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เลยจะเลราคาลดราคาผัก เพราะว่าเขาจะหมดเวลาขายแล้วเขาจะต้องกลับบ้าน ราคานี้ก็เลยจะดูเป็นราคาผักที่ถูกผิดกว่าปกตินะคะ จริงๆแล้วถ้าเดินเข้าไปในในราคาผักก็จะแพงกว่านี้ค่ะ เรามาเริ่มดูราคาผักเช้านี้กันเลยค่ะ เริ่มที่กะหล่ำนะคะ กิโลกรัมละสิบห้าบาท ผักกาดลุยร้านนี้สวยๆค่ะ กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท ผักกาดหอมยี่สิบห้าบาท ชะอมร้านนี้ก็สวยๆค่ะ กรัมละสิบสองบาท เห็ดภูฐานแพ็คละสิบห้า เห็ดรวมแพ็คละยี่สิบ ต้นหอมอันนี้เบอร์สวยๆเลยนะคะ หัวเล็ก กิโลกรัมละหกสิบบาท มะเขือม่วงยี่สิบห้าบาท ถั่วพูก็ยี่สิบห้านะคะ คะน้านี้เป็นกำกำละสิบบาทค่ะ มะเขือเทศท้อหกสิบบาท หอมยำสามสิบ หอมใหญ่สามสิบห้า แตงร้านสิบห้า มะเขือยาวยี่สิบห้า ผักบุ้งไทยสามกรัมยี่สิบค่ะ กะเพรายี่สิบบาท โหระพาสามสิบ ต้นหอมร้านนี้สี่สิบนะคะ คะน้าต้นเล็กยี่สิบห้า ผักชีแปดสิบ ใบขึ้นช่ายห้าสิบค่ะ มะละกอยกถุงอันนี้เขาให้มาม่าถุงละเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นผักยกถุงค่ะ มะเขือยาวเจ็ดสิบ ผักกาดลุย กิโลกรัมละยี่สิบบาท กะหล่ำหัวใจสิบห้า ผักบุ้งไทยยกถุงห้าสิบ แตงกลางห้าสิบ กวางตุ้งผักบุ้งจีนถุงละเจ็ดสิบนะคะ อันนี้คะน้าฮ่องกงค่ะห้าสิบบาท ต้นหอมสี่สิบ ดอกหอมสี่สิบ หน่อไม้ยี่สิบบาท มะระยี่สิบบาท มะเขือยาวม่วงยี่สิบบาท น้ำเต้ากิโลกรัมละสิบห้าบาท ถั่วเบอร์รองนะคะยี่สิบห้าบาท ผักบุ้งจีนสิบห้า กวางตุ้งเป็นกิโลสิบห้าบาท คะน้าสิบห้าบาทค่ะ ผักบุ้งไทยสามกรัมยี่สิบ อันนี้มะรุมนะคะ เป็นมัด มัดละสิบบาท คะน้าสิบห้าบาท ผักชีนี้เป็นชีจีนนะคะ สวยมากเลยค่ะ กิโลกรัมละแปดสิบบาท มะเขือเปราะสิบห้าบาท หอมใหญ่สามสิบบาท กะหล่ำเบอร์รองสิบบาท ผักกาดลุยยี่สิบบาท มะละกอเก้าสิบ มะเขือเปราะร้านนี้สิบสอง แตงร้านสิบหก คะน้าต้นเล็กยี่สิบ ต้นใหญ่สิบบาท พริกหนุ่มยี่สิบบาท พริกสวนหนึ่งร้อย ขิงแก่เบอร์รองสี่สิบบาทนะคะ ร้านนี้ แตงร้านยกถุงวันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ วันนี้แตงร้านแพงนะคะ มะนาวสิบใบยี่สิบห้าบาทค่ะ เนี่ยลูกประมาณนี้นะคะ มะนาวช่วงนี้ราคาแพงขึ้นมาค่ะ มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสามสิบห้าบาท มะเขือเปราะสิบห้า แตงกวาสิบแปด มะเขือยาวยี่สิบบาท แตงร้านก็ยี่สิบนะคะ กวางตุ้งผักบุ้งจีนยกถุงหกสิบบาทค่ะ กวางตุ้งเป็นกิโล สิบสอง บาท คะน้า ยี่สิบ บาท ขิงแก่ ห้าสิบห้า บาท กระเทียมจีนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือเทศท้อสีดาร้านนี้ สี่สิบห้า บาทเท่ากันค่ะ มันฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กระเทียมจีนยกถุงนี่ หกร้อยสี่สิบ นะคะ แครอทกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท พริกสวน หนึ่งร้อย พริกแดงชี้ฟ้า ห้าสิบ บาทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ